กิน ผู้ว่ากับปากหากิน อยู่ตรงนี้เลย เอาสุ่มน้อยออกแล้วนะครับสุ่ม ไม่มีให้เรากิน ที่จะสุ่มตลอดนะครับ โอ้ไฟประดับของผู้ช่วยสีดามางามเป็นอย่างนี้ โอ้สุดยอดอลังการงานช้างเลยนะ โอ้สุดยอดสุดยอดดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับตามจิตศรัทธาพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านเขว้าและเขตอำเภอใกล้เคียงนะครับพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดก็ดีนะครับอยากจะไป ปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ อยู่พระมหาเจดีย์ วัดปทุมาวาสบ้านเขว้าของเราหรือวัดป่าก็ขอเรียนเชิญนะครับตามจิตศรัทธา เป็นมือนี้ยังไม่ได้ยินเสียงผู้สาวเสียงไก่ได้อยู่ฟังคนกับฟังซ้าย อันนี้ฟัง ขวานี่เป็นฟังที่ เอาไปให้ นะครับบอกว่าย่านพ่อเมียย่านพ่อไม่ได้กินข้าวต้องเอาไปบอกให้พ่อกิน ขอบคุณ น้ำแข็งใสน้องแมว หายกังวลแล้วมันหายกระหายน้ำเมื่อคืนโดย พักเที่ยง
มาฮอดแล้วเด้อครับ หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย และก็ แอน อรดี เต็มชุด เต็มวงเลยครับมื้อนี้ที่วัดปทุมาวาส งานฉลองพระพุทธรอยพระพุทธบาทจำลอง นะครับ มื้อนี้เป็น มื้อสุดท้ายครับผม
ขอทางหน่อยค่ะ
ขบวนแห่กะ ของผ้าป่านี่กำลังแห่รอบหมู่บ้านนะครับกำลังจะเข้ามาในวัด แล้วก็จะมีโรงทานนะครับรองรับ คณะผ้าป่าที่จะเข้ามาถวาย อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ หมอลำ ใจเกินร้อยบอย ศิริชัยกำลังตั้งฮ้าน อันนี้มื้อนี้เขาเคลื่อนย้ายศาสตร์ มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ พิกัดนี้เลยครับผม นะครับ ผู้ใดมาหา แฟนคลับ FC ผู้ติดตาม พ่อแฝดนะครับก็มานำกันได้นะครับผมปูไว้ทั้งหมด4ผืนครับเนี่ย นี่นะครับ เต็มวงเต็มชุดครับ สวัสดีครับ เต็มวงเต็มชุดนะครับวันนี้ครับ บอย ศิริชัยใจเกินร้อย เต็มวงเต็มชุดแน่นอนแอน อรดีก็มานะครับ โอ้เป็น แสดงว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นเล่นไก่นะเล่นไสเมื่อคืนนะครับ
นะครับ
เมื่อคืนนี้เล่นที่ไส
ครับผมไอ้
เล่นอยู่จังหวัดใด
นอนบ่ได้เบิ่งมือเว้นอยู่ไอ้
โอ้ ฮะอยู่ชัยภูมิติเมื่อคืนเนี่ย ฮะ เมื่อคืนเล่นที่ไหนครับ ฮะ เมื่อคืนเล่นที่ไหน โอ้โห จากกิโลเนี่ย300เหมือนกันเลย เมื่อวานนี้ไอ เสียงอีสานกันมาประมาณนี้แหละครับเล่นยุคไกลให้กัน300ก็รู้กันอ๋อครับ ทีมงานกำลัง คอนวอยกำลังตั้งฮ้าน พบกันแน่นอนนะครับ มานะครับ ผู้ใดบ่มีหม่องย้อนดาก มาเลย นะครับพิกัดนี้เลยนะครับพิกัดนี้เลยนะครับมาหาผมได้เลยนะครับ
ครับ
พิกัดนี้เลยนะครับมาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ขณะนี้ท่าน เจ้าอาวาสนะครับท่านพระครูวิมลจันทโสพลเจ้าคณะอำเภอบ้านเขว้านะครับก็
พบกับ แอนอรดีนะครับลืมหูดซิปลืมหูดซิปแน่นอน
มาถึงก่อนแล้วนะครับก่อนที่
สำหรับ
คณะคนต่างๆจะมาถึงนะครับ
คืนนี้ หมอลำใหญ่หมอลำดัง
ก็คงจะได้ประกอบพิธีในการถวายพระป่าในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจว้าเป็นยังไงมาฮอดพี่ตีเนี่ย มาฮอดพี่ตีห้าน่ะ ว้าวทัวศาสตร์พื้นนั่นกะ โอ้โหมันแม่นบอกว่าเพิ่นตั้งซื้อหรอมั้งหรือว่าฮอดพี่ตี ทัว ต้องถอนตีนะครับ ต้องถอนโฉนดศาสตร์ถอนสมอตีเนี่ย โอ้ ทัว เวทีเพิ่นเลยแสดงว่าเวทีเพิ่นยาวกว่าเมื่อ เนี่ย เวทีเพิ่นยาวกว่าเมื่อคืนนี่ติ โอ้ เมื่อคืนนี้มันก็ฮอดบางหันพอดีฮอดศาสตร์ อันนี้เพิ่นออกมาอีกปะโถอีก2ล็อกพุ่นตัวเนี่ย โอ้เอาครับ กำลังทำงานอย่าง เร่งรีบเต็มที่ครับเพื่อให้แล้วทันการแสดง3 ทุ่มครับ ทำการแสดงแน่นอนนี่เสียงมโหรีกำลังแห่ออกมากำลังเข้ามาถวาย พระป่าของวัด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับแล้วพบกันที่ นี่คืนนี้กับ งานนมัสการ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับเป็นงานประจำปีบุญสามของวัดปทุมาวาสอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดปทุมาวาสบ้านเขว้านะครับปีเดียวนี้เดียวเดียว นะครับมาซื้อบัตรมาร่วมเลยมาโจกไหโชคดีรับไปเลยรางวัลใหญ่ๆนะครับ รับไปเลยรางวัลใหญ่ๆครับผม โชคน้อยเขาก็ได้ของครบเขี้ยวโชคใหญ่เขาก็ได้รางวัลใหญ่ไป จักรยานก็ยังไม่ออกสร้อยไอ้แหวนทองคำก็ยังไม่ได้ออก ครับ นะครับมีรางวัลหลายๆนะครับรางวัลที่ได้มาจากพ่อค้าคหบดีนะครับต่างๆเอา ลองทดสอบว่าเพลงนี้อย่างไร นะ เอาเพลงเก่าๆ ห่วงแก้วสาวลำน้ำมูล ห่วงแก้วสาวลำน้ำมูล เพลงนี้ไทยมาก ไทย ไทยสี ไทยสี ห่วงแก้วสาวลำน้ำมูลไทย ไทยพงศธรมาเลยมาบอกว่าไทยตายสีลดน้ำแท่งเรื่องเป็นยังไง ครับมาฟังผู้เฒ่าร้องเพลงกันนี้ มัดใจอ้ายนะ ด้วยคำว่า งานนั้นเหตุเพียงพรรษา ตาพึ่งควาย พึ่งหาบางและกันในเส้น ลา ของสุนา เพีย ของ เรา รุ่นนี้เอาเพลงลาเพลง งานเหตุเพียงพรรษาลูกยังเคยพากินก๋วยจั๊บอุบล เรื่องกระแสไฟฟ้านะครับก็พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ในตอนจะปรับกันดีๆนะครับบางทีปรับมันบอกมาตรฐานเสียของคนอื่นมันจะเกิดไปสัก เอาเป็นเรื่องของเป็นเจ้าของไส้กรอก ไม่พอกินเลยนะครับ แล้ววันนี้ดึกๆก็จะเอาไปกินไส้กรอกเมื่อบ้านปักโอ้แสดงว่าขายดีกว่านี้ ครับ การ ครับ ทุกบัตรรับกับสาวสวยห้านางด้วยกันนะครับ ห้านางนะครับห้านางนางสาว ไม่ใช่นางสาวนางสาวนะครับแต่ จริงๆแล้วก็สาวสาวน้อยนะครับห้านางสาวสาวสาวบ้านเข้า ทุกปี
ดุมหนุ่มอันนี้คืออะไรจอ LED เหรอ
ถ้าเกิดว่าเราบ่สวยอยู่แล้ว
โอ้นี่เหรอนี่คือจอ LED เอาไปประกอบกันเป็นจออ่ะโอ้
ศิลปะ เป็นแผลต้องใส่เสื้อแดงมันมาบ่งามเหรอ
โอเค กี่ชิ้นเนี่ยทั้งหมดอ่ะ300โอ้300-400 ชิ้นครับ
เพราะว่ารถคัน นั้นก็เป็นจอ แต่ว่ายังไม่เอาจอขึ้น
ครับผม กว่าจะเป็นฮ้านครับ
เราเศร้าวันเราว่าพี่ ว่าเก่งว่าเก่งว่าเก่งพี่ เก่ง ฟังพี่ฟ้าไปเลยยังมีกันเดียว
แล้วก็เพื่อนบวรุ่น 4 นะครับ 32,520 บาท กลุ่มพ่อค้าตลาดเช้าบ้านเขว้านะครับ 14,620 บาท ศิษย์เก่าบวรุ่น 2526 นะครับ 5,299 บาท วัดสารลอยนะครับวัดสารลอยหมู่ 13 นะครับ 7,000 บาท กลุ่มพ่อค้าตลาดเย็นนะครับ 5,000 บาท กลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ 11,100 บาท ทุ่งรวงทอง บริษัทมีเด็ด ฟรี ชิตินคอมโพเนนต์ และบริษัทสยามคูโบต้านวนคร 7,240 บาท สายจังหวัดระยองโดยคุณสุริยาแพรชัยนะครับ 5,200 บาท สายโคราชสระบุรีเพื่อนบว 2526 โดยการนำของร้อยโทบุญน้ำยวงทองนะครับ 520 บาท กรุงเทพฉะเชิงเทราโดยคุณบอยสัญญาเจริญรัตน์ 55,000 บาท 55,025 สตางค์ กลุ่มเพื่อน2511 8,200 5,950 บาท คุ้มหนองยี่ตม 7,650 บาท กลุ่มบ้านนาแสนสุข 6,900 บาท โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านเขว้า 2 4,430 บาท โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลบ้านเขว้า 1 4,920 บาท โรงเรียนอนุบาล แล้วก็มี หลานสาวนี่แหละนามสกุลใช้สอนนี่แหละต่อยอดพระป่าอีก 3,200 บาท นะครับลูกพญายพรมพญายน้อย นะครับต่อยอดแล้วก็คุ้ม ผู้ใหญ่คุณผูกอีก 3,750 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละก็จะเป็น 46,200 กว่าบาทเศษนะครับ 46,000 40,000 400,000 กินเด็กกินมาสวัสดีครับ ผู้วัดใหญ่ได้แล้วก่อน อยู่วัดใหญ่ให้เขาสิคือว่าไปอยู่ น้องบอลนี่น้องขายมันไปใส่กับอีกเรื่อง นี่ กิจการใหญ่นะครับผ่านไปอยู่ขวามือก่อนที่จะเข้าหนองบัวขาวนะครับ น้อยนั่งร้านแบบเหล็กอยู่ตรงนั้นนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะต้องการเหล็ก โครงอะไรต่างๆนะครับเช่านะครับให้เช่าแล้วก็ขายด้วยนะครับ
อันนี้ต้องมีน้ำหล่อลื่นซะละ ไม่หล่อลื่นไม่ได้ ตาย
อยู่ในไหรถทั้งหลาย บางวัดเป็นเรื่องเป่ากันไม่ได้ที่เดียวครับผม ครับ เป็นความผู้ใจดี ครับ เพราะหน่อยเราบอกว่าถ้าเราจบได้เราจะเอาขึ้นในวัดที่เก่า ครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ศรัทธา เอามามอบให้กับทางคณะกรรมการวัดของเรา แล้วก็รางวัลทุกชิ้นทุกอย่าง ได้มาจากทางคหบดีหรือว่าผู้ประกอบการ หลายๆอาชีพ หลายสาขานะครับก็เข้ามาศึกษาติดตามวัดของเราเพื่อเป็นระดับเพื่อศึกษา
อ๋อ
จากนั้น
เอาอันนี้น้ำเลยครับเนี่ย น้ำ อ๋อเหรอ
ที่ดอกคนจะไป
อ๋อให้มันลื่น
เราคุยกันที่จะเป็น
อ๋อ
ครับผมขอบคุณขอบคุณอะไรได้ที่กันละที่ใจ
โอ้โหครับดูครับลำโพง บ่รู้จักกิโลครับเนี่ยยกกัน3
ขอบคุณครับน้ำใจน้ำใจ
คนครับเนี่ย แต่ละฟังนี่
ครับ
โอ
เรียบร้อยนะครับ
้
อย่างคนที่เรียบร้อยต้องดื่มเรียบร้อยถ้าใครไม่ได้ดื่มเรียบร้อยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนให้เฟิร์สก่อนเรียบร้อยเราถึงจะถ่ายรูปเราอยู่
งานหนักมากครับ
ถ่ายรูปเรา อร่อยอร่อย ครับถ่ายได้อรรถรสในเรื่องการดื่มชูกำลัง เอา มากระบอยทีใจเอาพอว่าเอาไปถ้าพิธีกรสาวเราขึ้นมาแล้ว มาแล้ว พิธีกรสาวเอาเกาะน้ำให้เด็กแล้วจะเกาะแก้ว สองขวด ครับ พิธีกรสาวเขาเกาะแก้ว พิธีกร ร่างกายไม่ดีจะเข้าไปเขา ประธาน ครับตามที่ก็มีครับ การดีใจดีใจแทนอรดี มาแล้ว จบเลยครับรถเลยนะครับ ดูรถหน่อยนะผมรถหน่อยรถจักรยานยนต์หน่อยนะครับอย่าไปนิดนึงรถอะไรประมาณนั้น ดูทิศทางคณะกรรมการเราดูรถให้หน่อย นะครับยื่นออกไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นผู้ค้าผู้ขายครับผม ดูทางเคลียร์ทางนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าหากว่า เป็น รถเป็นไงฮะไป เที่ยวอันใดอันหนึ่งที่ครูบาเพิ่นก็ได้เลย
ยังเหลืออีก 100 กว่าตัวนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้า
ทีนี้พัดลมเราก็เหลือเยอะเลยครับ
พัดลมก็ยังเหลืออีกนะคะ 10 กว่าตัวจักรยาน3
ครับ
คันเครื่องซักผ้าตู้เย็นโอ้ของใช้เยอะแยะมากมายค่ะแหวนทองคำ
ยังเหลืออยู่
แหวนทองคำเหลือกี่วงคะ
คุณนายผู้ใหญ่เหลือกี่วงครับ
เหลืออยู่5 วง
เหลืออยู่4 วง
เหลืออยู่ 4 วง
ครับพัดลมเหลืออยู่40ใช่ไหม40กว่าตัวใช่ไหมครับพัดลมมี40ไหม30กว่า ก็พอๆกันไม่30ก็ไม่ 40 ครับผม
บัตรละ10 บาทเท่านั้น ระหว่างที่รอ หมอลำตั้งเวที
ตัวเล็กให้ตาหน่อยลูกแบก ไว้ให้ตา
ก็มาร่วมขายบัตรละ10 บาทเท่านั้นค่ะบัตรละ 10 บาทเท่านั้น
แม่บอกทำงานหนักไม่ให้ทำงานหนักแม่มารับกลับบ้านเลย
นะคะหลายๆท่านบอกว่าโอ้โหวันนี้นะคะตั้งใจเต็มที่
ครับผม
นะคะมาทั้งแอน อรดีทั้งบอยมาแพ็คคู่เลยงานเจ้าพ่อนี่มาเดี่ยว ท่านที่ผ่านไปผ่านมาค่ะนะคะอยากจะพาลูกพาหลาน ขึ้นไปสักการะบูชารอยพระพุทธบาทจำลองค่ะ
ครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ให้พี่น้องได้ขึ้นไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองแล้วก็สักการะ นะคะบนเจดีย์ฝั่งทางด้านทิศตะวันออก
ครับ
ที่ คณะกรรมการวัดเนี่ยได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนให้ท่านได้บูชาสักการะบูชานะคะพาลูกพาหลานขึ้นไปกราบสักการะนะคะปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะปีหนึ่งเราจะจัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับงานนมัสการ
ก็ยัง รอฟังทางตอน
ค่ะ ยัง
นี้ประชาสัมพันธ์ผมยังไม่ได้ฟัง
ยอดยังไม่นิ่งใช่ไหมคะยอดยังไม่นิ่งใช่ไหมคะ
ครับ ยังไม่นิ่งนะครับ
อ่านะคะ
แต่จะเพิ่มไปอีกเรื่อยๆครับผม
ผู้ใด ผู้ใด เพิ่นอยากฟังลูกตามมาสุดท้ายนะยอดพระป่านะ <laughs> อยู่กับ
อีกอย่างอีก
เออ
อะไรอะไร ฮะ กระดาษเช็ดชู่
โอ้ยลุ้นกันมากเลย
โอ้ยติดอกติดใจเนาะ
กรี๊ด กรี๊ดดังมากเลยนะคะ
ครับผม
โอ้โหนะคะวันนี้นะคะสาวๆโรงพยาบาล
ครับ
น้องไผ่ก็มาช่วย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องคุ้มวัดป่านะคะ เนี่ยพี่น้องเนี่ย
หลายคุ้ม หลายหมู่บ้าน
ค่ะมาแบบใครๆก็อยากจะมาช่วยนะคะมาช่วยทำบุญมาอะไรเดี๋ยวสาวนางไหเนี่ยช่วงนี้อาจจะร่อยหรอนิดนึงกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
ครับ ครับ ไปอาบน้ำอาบน้ำผ้าเปลี่ยนชุดก่อนครับ
นะคะเพิ่งจะทอดผ้าป่าเสร็จค่ะนะคะ
ครับผม
ก็พอดีแหละนะคะหมอลำก็ยังตั้งวงตั้งเวทีไม่เสร็จมาค่ำไปนิดนึงหรือเปล่า
แต่เมื่อคืนนี้ผมยืนอยู่บนเวทีเล่นมีคนสังเกตการผม
อ่า ค่ะ
แล้วมันปิ้งมาผมดูเขาไปตอนไหน
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชามาจากบ้านห้วยมาดู หน้าตาโอ้มาแล้วไม่ได้บอก ว่ามาจกไหอยู่ มาจกแต่เราวัวจะคุยไม่ได้บอกเขาหรือเขาจะโกรธอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ ครับ ก็ตรงครับสวัสดีครับ ครับ
ก็พี่น้องที่ ไม่ได้ เรียพิเศษนะคะ
ครับ
มายกไหกันก่อนนะคะ
ครับผม
ร้านไหสวรรค์พาโชคนะคะที่บัตรละ10 บาทเท่านั้น
ครับ
10 บาทนะคะแหวนทองคำ4 วงอยู่ในไหแล้ว
ครับ แล้วพัดลมอีก30 กว่าตัว
นะคะ
ตู้เย็นเครื่องซักผ้า รถจักรยานก็ยังไม่ออกนะครับ
รถหมอลำ ออกไม่ได้ มีรถเก๋งเหรอคะ ทะเบียนกไก่จอจาน รถสีม่วง รถน้องอู๊ดหรือเปล่า รถน้องอู๊ดจอดขวางรถหมอลำหรือเปล่าเขาบอกรถสีม่วง
โอ้นะครับครับพี่น้องมาเลยครับจกเลยมาจกผู้ใดจกใครใดจกได้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย ทีนี้ เรามาพูดคุยกับพนักงานของเราใหม่
อ๋อ คะ
เต็นท์หลังนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
เอาเต็นท์ก็เอาลงไหใช่ไหมคะ
โอ้เต้นกับลงไหจักรยาน3 คันสายตา
ของคุณเกษามีสิทธิ์ค่ะอดีตนายกเทศมนตรีร้านภูวนาไหมไทยค่ะ
ครับผมยังไม่ออกนะครับ
นะคะ
แล้วก็
เครื่องซักผ้านะคะของเสี่ยหมูคุณบรรจงคุณสุวรรณีขวัญมั่น
คุณบรรจง ครับ
ตลาดนัดวันศุกร์นะคะบ้านเขว้ายังไม่ออกนะคะ
แล้วก็พัดลม30 กว่าตัวแล้วหม้อหุงข้าวอีกนะครับ
พัดลมอีก 30 ตัว นะคะ
ที่นอนหมอนมุ้งเรามีครบวงจรทั้งหมด
นั่งร้าน
นั่งร้านของคุณพ่อน้อยนะครับ
นะคะอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกประเภทเลย
ครับผมมีของใช้ ผ้าม่านอีก2 ชุด
ผ้าม่านเนี่ยอยากได้เลยอยากได้แต่ไม่เคยได้
ทุกปี ครับ
อยากได้ทุกอย่างเลยนะคะเต็นท์ก็อยากได้
ภาวนาจะได้อยู่ ครับพี่น้อง เต็นท์ก็อยากได้จะไปกินไปปูไป
เต็นท์เนี่ย
เวลาเราไปทุ่งไปอะไรเนี่ย
มันประโยชน์ใช้สอย
ประโยชน์ใช้สอย
พาโชคค่ะ
ครับ
10 บาทเท่านั้น10 บาทเท่านั้นนะคะอันนี้เราเตือนก่อนเลยนะคะถ้าทุ่มหนึ่งสองประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยท่านจะต้องรอคิวจกไหเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกปีนะคะสถิติทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่อยากเข้าคิวนะคะ รีบเลยตอนนี้รางวัลใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อย
ครับ นั่น ได้ไปแล้วของขบเคี้ยว
มาเป็นพนักงานสอยดาวโอ้
นะคะ
ฮะ
คุณแม่ได้กระติกได้ของขบเคี้ยวลูกสาวก็ได้ขอ้งขบเคี้ยวนะได้กระติก้
จับฉลากแต่เมื่อเหิงยา โอ ยโซ่ให้มานได้ยาเอ ย
น่าจะเอาอันใหญ่กว่านี้
เอาหลานไพ่มอบโชค
นะเนี่ยเป็นโจกใหม่
ได้ยัง
ซื้อใหม่โจกใหม่10 บาทเท่านั้นเอง
กอไก่หรือขอไข่ โอ้ มาปูศาสตร์
แล้ว กระติกที่คุณแม่ได้ไปให้คุณพ่อบอกว่าขอหน่อยนะจะเอาใส่เบียร์สักหน่อยหนึ่งนั่งฟังหมอลำถูกใจไหมคุณพ่อคำนี้
ตั้งแต่ปูศาสตร์ก็เลยเตลิดซอยกาชาติ ไหสวรรค์
ถูกใจ
แขกไม่ได้รับเชิญเยอะมากเลย
ครับ แมลงเม่าบินเข้ากองไฟ แขกไม่ได้รับเชิญ
เจอไฟไม่ได้แขกไม่ได้รับเชิญ
ช่วงนี้ก็
ครับเยอะเลยตอนนี้
เยอะมาก
ครับผม
ประมาณทุ่มนิดๆครับผม
อย่าลืมพาลูกพาหลานนะคะไป
บอย
กราบนมัสการสักการะ
ศิริชัยก็กำลังกลางเวทีอยู่แต่
ทองรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะ
3 ทุ่มนี้เสร็จ
นะคะ
ทำการแสดง
ครับ
ในมหาเจดีย์ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะมี
แน่นอนครับ
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนให้ท่านได้บูชาตามกำลังจิตศรัทธาค่ะนะคะไปขอพร
แม่แฝดแล้วก็เลยได้มาซอย
นะคะพาลูกพาหลานขึ้นไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง
เป็น กองอำนวยการ
กราบ
นะครับไหสวรรค์หรรษาพาโชค
สักการะนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะปีหนึ่งมีครั้งเดียววันนี้วันสุดท้ายด้วย
ครับ
ถ้าท่านพลาดวันนี้ก็ไปเจอกันอีกที
ไม่มีโอกาสต้องรออีกปีหนึ่ง
ไปเจอกันอีกทีปีหน้าเลย
ปีหน้าเลยนะครับ
ปีหน้าเลยค่ะนายผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะคะเหนื่อยเป็นพิเศษหน่อย
รู้สึกว่าคุณนายผู้ใหญ่บ้านเหนื่อยมากเลย
นะคะ เป็นแม่งานเหนื่อยเสมอคนฟัง
ครับเหนื่อยเสมอ
แต่ว่าเหนื่อยแล้วบุญกุศลได้บุญนะคะอิ่มบุญอิ่มใจค่ะนะคะงานสาธารณกุศลนี่เป็นอะไรที่ใครๆก็อยากไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคะ เขาเรียกว่าคน ไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่
ครับ
มีโอกาสได้ท นะคะบุญ
ครับ
เราถือว่าเราเป็น ผู้ที่มีบุญ ได้มีโอกาสได้ทำบุญ ตลอดทั้งปีอะค่ะคนบ้านเขว้านะคะ ในส่วนของพี่น้องที่ ปูสาดปูเสื่อ